ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 15 ของบท alcohol phenol แล้วก็อีเทอร์นะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของสมบัติทางกายภาพของ alcohol แล้วก็ฟีนอลนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า alcohol มีสมบัติความเป็นกรดนะคะแต่ว่ามันเป็นกรดที่อ่อนมากนะคะสามารถทำปฏิกิริยาได้กับเบสแก่เท่านั้นเนาะอย่างเช่นพวกโลหะนะคะโซเดียมหรือโพแทสเซียมหรือโซเดียมเอไมด์โซเดียมไฮไดรด์นะคะแต่จะไม่ทำปฏิกิริยากับเบสปานกลางเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือเบสอ่อนนะคะก็คือโซเดียมคาร์บอเนตนั่นเองนะคะจะไม่ทำปฏิกิริยา ทีนี้เรามาเปรียบเทียบประเภทของ alcohol นะคะ primary alcohol กับ tertiary alcohol นะคะเราเคยเปรียบเทียบไปแล้วถ้ายิ่งมีหมู่อัลคิลเยอะๆใช่ไหม tertiary alcohol จะทำปฏิกิริยาได้ช้านั่นเองนะคะ ในการทดลองในปฏิบัติการเรื่อง alcohol นะคะเราจะมีการทดสอบประเภทของ alcohol ด้วยนะคะโดยอันนี้คือจำลองนะคะที่จริงเราจะใช้แบบสเกลเล็กก็คือเราใช้เป็นหลอดทดลองนะคะแล้วก็ใส่ alcohol primary secondary แล้วก็ tertiary alcohol ลงไปแล้วก็เอาชิ้นโซเดียมขนาดเท่าๆกันนะคะใส่ลงไปนะเราพบว่า primary alcohol นะคะจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากๆก็คือพอใส่ลงไปปุ๊บจะเกิดแก๊สไฮโดรเจนขึ้นเลยนะคะส่วนถ้าเป็น tertiary alcohol จะทำปฏิกิริยา ได้ช้ามากนะคะ เราจะเห็นแก๊สไฮโดรเจน นานพอสมควรหรือแม้กระทั่งทิ้งไว้3ชั่วโมง ไอ้ก้อนโซเดียมอาจจะยังไม่ละลายหมดด้วยซ้ำนะคะเราต้องหาวิธีการกำจัดไอ้ก้อนโซเดียมก่อนที่จะทิ้งลง waste เนาะ เพราะฉะนั้น tertiary alcohol เราทราบแล้วว่ามันเป็นกรดอ่อนมากกว่า primary alcohol ดังนั้นโซเดียมอาจจะแรงไม่พออาจจะต้องใช้เป็นโพแทสเซียมซึ่งเป็นเบสแก่กว่าทำปฏิกิริยานะคะ โอเคถัดไป ในส่วนของฟีนอลบ้างนะคะฟีนอลก็จะเป็นกรดที่แรงกว่า alcohol นะคะสามารถทำปฏิกิริยากับเบสแก่ได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เบสแก่ปานกลางอย่างเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้แต่ถ้าเป็นเบสอ่อนก็ไม่สามารถทำปฏิกิริยาได้นะคะ ลองดู ฟีนอลนะคะจะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะ ไฮดรอกไซด์ group ก็จะไปดึงโปรตอนของไฮดรอกซีไอออนไฮดรอกซีกรุ๊ปของฟีนอลใช่ไหมคะกลายเป็นโซเดียมฟีนอกไซด์แอนไอออน ซึ่งไอตัวนี้ล่ะค่ะฟีนอกไซด์แอนไอออน จะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเสถียรเพราะว่ามันสามารถเกิดการเคลื่อนที่ของประจุภายในวงเบนซีนได้นะคะ อย่างเช่นดูในตารางนะคะก็คือว่าออกซิเจนแอนไอออนจะอยู่ที่ออกซิเจนใช่ไหมคะแอนไอออนตัวเนี้ย สามารถที่จะ delocalize หรือว่าเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในวงได้ทุกตำแหน่งของในวงเบนซีนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะถือว่าแอนไอออนฟีนอกไซด์ตัวนี้จะมีความเสถียรมาก ความเป็นกรดก็จะสูงมากด้วยนะคะ ต่อมาเราจะมาดูสมบัติทางกายภาพของอีเทอร์บ้างนะคะ ในเรื่องของจุดเดือดแล้วก็การละลาย ในส่วนของจุดเดือดนะคะ มันมีโครงสร้างมีออกซิเจนคล้ายๆกับ alcohol ก็จริง แต่ว่าจุดเดือดจะใกล้เคียงกับไฮโดรคาร์บอนเลยนะคะ ก็คืออีเทอร์จะมีความเป็นขั้วอ่อนๆ แล้วก็ไม่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจน ยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีหมู่ hydroxyl group นั่นเอง เพราะฉะนั้นพันธะไฮโดรเจนก็จะไม่เกิดนะคะ ในส่วนของการละลายจะสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้นะคะ เพราะว่า lone pair ของออกซิเจนนะคะในอีเทอร์มันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนของน้ำได้ถึง2พันธะนะคะ ก็อีเทอร์ก็สามารถละลายน้ำได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นสมบัติทางกายภาพของ alcohol phenol แล้วก็อีเทอร์นะคะ ในหัวข้อถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเตรียม alcohol phenol แล้วก็อีเทอร์เตรียมด้วยปฏิกิริยาแบบไหนยังไง โปรดติดตามคลิปในคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ